เราจะได้เจอกับ Mike Toreno ในครั้งแรกนั่นเองครับ เฮ้ยไอคนนี้ใครกันวะเนี่ย อ๋อไม่ใช่คนนั้นน้องสาวของผมเอง เอ้ยไม่ใช่แล้ว เจ้านี่มันเป็นลูกน้องของเจสซี่นะครับ สวัสดีครับผม JOETHz ครับ คลิปนี้ก็มาสรุปเนื้อเรื่องบวกสอนเล่นเกม GTA San กันต่อนะครับสำหรับคนที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง JOETHz ด้วยละกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพอเราออกมาจาก safe house นะหรือว่าทำภารกิจก่อนจบนะครับก็จะมีโทรศัพท์ครับจากบูซี่นั่นเองครับโทรมาบอกคิดถึงไม่ใช่แล้วนะครับก็คือตอนนี้เรามีภารกิจให้นายทำนะว่างๆก็แวะมาด้วยนะและในคลิปนี้เดี๋ยวผมขอเริ่มจากภารกิจของเจ้าเจสซี่ก่อนแล้วกันครับหลังจากนั้นให้เรามาที่ขับของเจสซี่นะครับก็จะได้เจอกับทีโบนครับที่กำลังคุยธุรกิจกับเจสซี่อยู่นะครับรู้สึกว่าธุรกิจจะไม่ลงตัวนะครับตอนนี้นะเหมือนจะแบ่งเปอร์เซ็นต์กันอยู่ครับในระหว่างที่กำลังคุยกันอยู่ครับ CJ ก็เดินเข้ามาครับเจสซี่ก็แนะนำ CJ ให้รู้จักกับทีโบนนะครับแต่ว่าทีโบนไม่แม้แต่เหลียวมองเลยทีเดียวเชียวครับและในระหว่างที่กำลังคุยกันอยู่ครับทีโบนได้รับสายโทรศัพท์จากลูกน้องนะครับโทรมาบอกว่าตอนนี้เราถูกขโมยลูกพี่มาด่วนเลยและทีโบนก็จะรีบไปนะครับเจสซี่บอกว่าเฮ้ยไม่ต้องก็ได้นะมันอาจจะเป็นแผนของตำรวจก็ได้นะเดี๋ยวเอาเจ้าหนู CJ ไปเป็นตัวตายตัวแทนแล้วกันนะและหลังจากนั้น CJ ก็ต้องทำตามเจสซี่สั่งนะครับเพราะว่าอยากจะให้เจสซี่ไว้ใจนั่นเองนะและทีนี้เราก็ต้องมาตามล่าหัวขโมยทั้ง4นะที่ขับรถมอเตอร์ไซค์หนีนะตัวเกมจะให้เราขับมอเตอร์ไซค์ไล่ล่านะครับแต่ว่าเทคนิคในการผ่านด่านนี้ครับง่ายมากๆเลยนะแค่เราเปลี่ยนจากมอเตอร์ไซค์ให้กลายเป็นรถยนต์ครับแล้วก็ขับไล่บี้พวกรถหัวขโมยพวกนี้เลยนะมันก็จะผ่านภารกิจนี้แบบง่ายดายเลยครับข้อห้ามของภารกิจนี้ก็คือห้ามใช้ RPG นะครับเพราะว่าจะทำให้ของเสียหายและภารกิจก็จะไม่ผ่านนั่นเองนะฮะ มาต่อที่ภารกิจต่อไปครับต่อจากภารกิจที่แล้วเลยครับเราก็นำของที่ขโมยมันขโมยไปนะกลับมาให้กับเจสซี่นี่เองนะครับพอเข้าไปด้านในจะได้เจอทีโบนครับที่คุยกับเจสซี่อยู่นะว่าเราจะไว้ใจไอ้หมอนั่นได้ยังไงดูนั่นสิมันกลับมาแล้วฮีโร่ของเราแท็กมือหน่อยเนี่ยพอมาถึงแล้วนะครับทางเจสซี่ก็ชม CJ เป็นอย่างมากเลยนะทีโบนก็เฮ้ยเราจะไว้ใจมันได้มากแค่ไหนเนี่ยพอกำลังคุยกันอยู่ครับทางทีโบนครับได้รับสายอีกแล้วนะครับช่วงนี้ฮอตจริงๆนะครับคนโทรมาทุก quest เลยนะครับทีโบนก็รับสายนะบอกว่าเฮ้ยอะไรนะไม้ถูกจับตัวไปไม้มีปัญหากันเหรอโอเคพวกเราต้องรีบไปก่อนที่แบตของไม้จะหมดก็คือตอนนี้ Mike Toreno ถูกจับตัวไปและเจ้า Mike Toreno ก็คือหัวหน้าแก๊งของพวก2คนนี้แหละนะฮะและสำหรับภารกิจนี้ครับจะเล่นยากนิดนึงนะครับเพราะว่าเราต้องทำงานแข่งกับเวลานั่นเองครับก็คือจะมีเวลาของแบตเตอรี่ของ Mike Toreno นะที่จะหมดลงภายใน5นาทีนะครับเราต้องตามหา Mike Toreno ให้เจอนะครับอันนี้เฉลยเลยเลยกันครับ Mike Toreno แกจะอยู่ที่สนามบินนั่นเองครับ ตอนแรกเราตามจุดเหลืองไปก่อนนะครับ ตามไปประมาณสัก 2-3 ที่นี่แหละนะฮะ พอมาอีกที่หนึ่งครับ มันจะอยู่ที่สนามบินครับ มันก็จะหายไปเลยนะครับ ให้เราขับมาหลังสนามบินเลย เราจะได้เจอกับรถสีเหลืองคันนี้นั่นเองครับ ที่มันลักพาตัว Mike Toreno ไปนะ เราก็ขับตามหลังไปเรื่อยๆ เดี๋ยวสักพักมันจะจอดเองครับ แล้วเราก็ยิงปะทะเลยครับ หลังจากที่เรายิงชนะแล้วเราจะได้เจอกับ Mike Toreno ในครั้งแรกนั่นเองครับเฮ้ยไอคนนี้ใครกันวะเนี่ย อ๋อไม่ใช่คนนั้นน้องสาวของผมเอง เอ้ยไม่ใช่แล้ว เจ้านี่มันเป็นลูกน้องของเจสซี่นะครับ หลังจากนั้นเราก็ต้องทำลายรถตู้แล้วก็พา Mike Toreno กลับไปที่ขับครับ ภารกิจก็จะผ่านเลยนะครับ ก็ง่ายๆนะสำหรับภารกิจนี้
Man, now shake the spot. We got shit to talk about.
หลังจากนั้นให้เรากลับมารับภารกิจที่อู่ของเราครับ จะได้รับโทรศัพท์จากเจสซี่นะครับ โทรมาบอกว่าตอนนี้น่ะหุ้นส่วนธุรกิจของฉันน่ะต้องการความช่วยเหลือนายไปพบเขาที่ปั๊มหน่อยได้ไหมแถวท่าเรือ และหุ้นส่วนธุรกิจคนนั้นก็คือทีโบนั่นเองครับ และหลังจากนั้นให้เราเดินทางมาที่ปั๊มน้ำมันตัว X เลยนะครับ พอ CJ ไปถึงก็ไม่เจอใครนะครับ ก็เลยจะเข้าไปตากแอร์ฟังเพลงชิลอยู่ในรถนะครับ พอเข้ามาแล้วครับ จะได้เจอกับทีโบนครับที่หลบอยู่หลังรถนั่นเองครับ และทีโบนก็บอกว่าแกคิดว่าจะหลอกคนอย่างฉันได้งั้นเหรอ นึกหรือไงว่าฉันจะรู้ไม่ทันแกบอกมานะ ว่าแกทำงานกับใครก็คือขู่ CJ นั่นเองครับ CJ บอกว่าผมไม่ได้ทำงานให้ใครเลยนะครับลูกพี่ผมทำงานเพื่อเงินสาบานได้เลยว่าผมจะปิดความลับทุกอย่าง และทีโบนก็ปล่อย CJ บอกว่าฉันเกือบจะยิงแกไปแล้วนะเนี่ยโอเค นายสอบผ่านโอเค เดี๋ยวฉันจะให้งานนายแล้วกันนะ และ Mike Toreno ก็ปรากฏตัวนะบอกว่าโอเค เดี๋ยวเราจะไปทำงานกัน ส่วนทีโบนบอกว่าเราจับตาดูนายอยู่นะเจ้าหนู และทีนี้เราก็ต้องทำตามภารกิจที่พวกนี้สั่งนะครับ ก็คือให้เราคุ้มครองรถส่งของนั่นเองครับ ก็คือขับรถตามหลังเท่านั้นเลยนะครับ แล้วก็เข้ามาแล้วก็หยิบ RPG ก่อนนะครับ แล้วก็ sniper นะครับ เพราะว่าเราจำเป็นจะต้องต่อสู้กับคนที่จะมาจัดการรถส่งของนั่นเองครับสำหรับเทคนิคก็คือเราขับออกไปเลยนะครับ แล้วก็ไปจัดการพวกนี้ทันทีเลยนะครับ อย่าให้รถส่งของมาถึงตรงนี้นะครับ เพราะว่ารถส่งของนี้พังง่ายมากๆเลยนะครับ นี่เลย พอรถส่งของไปถึงจุดหมายแล้วนะครับ ภารกิจก็จะผ่านเลยครับ แต่ว่ารถส่งของส่งช้ามากๆเลยนะครับ ลูกพี่ครับขับรถให้มันเร็วกว่านี้ไม่ได้งั้นเหรอ และเราก็จะติด3ดาวหลังจากจบภารกิจนะครับ ก็ง่ายๆเนาะ ก็หนีตำรวจนั่นเองครับ ภารกิจก็จะผ่านเลยนั่นเองนะครับ พอเรากลับไปที่อู่เจ็ตโลก็จะบอกว่ามีตำรวจ2คนนะครับ มารออยู่ในห้องนะครับ ลูกพี่ไปหาเขาหน่อยเซพอเราเข้าไปในห้องนะ ก็จะได้เจอกับเทมเพนีกับโพลัสกี้นะครับ ที่มารอ CJ อยู่นะครับ ไอ้โพลัสกี้ก็เบ่งใส่ CJ เลยนะครับ บอกว่าฉันแปลกใจจริงๆเลยเนี่ย พี่ชายของแกนี่กำลังขดอยู่ในห้องแคบๆเท่าส้วมนะแต่แก มาเสวยสุขอยู่ที่นี่ได้ยังไงวะเนี่ยซีเจก็อารมณ์ขึ้นนะบอกว่าเฮ้ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะอยากจะให้ผมทำอะไรเนี่ยก็บอกมาได้เลยเทเพดีก็แทรกขึ้นมานะครับบอกว่าตอนนี้นะพวกเราอยากจะทำงานเงียบๆนะแต่มีนักข่าวกลุ่มนึงนะมันชอบมาสอดรู้สอดเห็นเรื่องของเรามากเลยนะและตอนนี้มันกำลังตามล่าเรื่องของโพลัสกี้อยู่ก็คือไอ้หัวขาวเพื่อนของฉันนี่แหละนะฉันอยากจะให้นายนะไปปิดปากมันหน่อยแล้วกันนะถ้านายอยากจะให้พี่ชายสวิตของนายนะสุขสบายเหมือนกับนายนะก็จัดการให้เราหน่อยแล้วกันนะและหลังจากนี้จะเป็นภารกิจที่ยากมากๆเลยนะครับเราต้องใจเย็นๆนะครับขั้นตอนแรกเลยไปเอา sniper ที่พวกเทมเพนีนะครับซ่อนไว้ให้เราก่อนตรงท่อตรงไซต์ก่อสร้างนี่แหละนะครับและเราก็วิ่งไปขึ้นรถมอเตอร์ไซค์นะที่จอดอยู่ใต้กับทางชันชาลานะครับข้างทางชาลาเนาะและเราก็ขับรถตามรถไฟไปเลยนะครับภาพสวยมากๆเลยนะพอเราไปถึงแล้วนะครับเราต้องใจเย็นๆนะครับอย่าเพิ่งทำอะไรนะครับก็คือปล่อยให้เจ้านักข่าวเดิน slow life ไปก่อนนะครับอย่าเดินเข้าไปใกล้มันนะครับเดี๋ยวภารกิจจะล้มเหลวนะครับก็ตามมันไปเรื่อยๆนะก็คืออย่าห่างมากอย่าใกล้มากนะครับขับรถตามไปเรื่อยๆนะครับและตัวเกมก็จะมาสิ้นสุดตรงสวนสนุกนั่นเองครับและทีนี้ก็จะมีข้อความภาษาอังกฤษขึ้นนะบอกว่า ให้คุณลงจากรถแล้วก็จัดการพวกมันด้วย sniper นั่นเองครับนักข่าวจะมี2คนนะก็คือมันนัดกันไว้นะครับก็คือให้มันโผล่มาคนที่2ก่อนนะครับเราถึงจะยิงนั่นเองครับก็คือใช้ sniper ยิงจากที่ไกลด้วยนะครับพอเราจัดการเสร็จนะครับภารกิจก็จะผ่านเลยนะครับนี่ก็จะง่ายๆเลยนะครับแต่ว่าถ้าเรารีบนะจากง่ายมันจะยากทันทีเลยนะครับสำหรับภารกิจต่อไปครับเป็นภารกิจใหญ่นะครับก็คือเราจะไปสังหารเจสซี่นั่นเองครับ CJ ก็วางแผนมาอย่างดีครับกับบูซี่นะครับบูซี่บอกว่าให้ CJ ไปแย่งมือถือกับเจสซี่มานะแล้วก็จะได้รู้ว่าจุดนัดพบระหว่างแก๊ง Local Syndicate กับแก๊งบัลลักอยู่ที่ไหนนั่นเองครับก็คือรู้เบอร์แล้วก็สามารถที่จะเช็คได้นั่นเองครับพอมาที่อู่นะครับ CJ ก็จะหาอาวุธไปจัดการเจ้าเจสซี่นั่นแหละนะฮะแต่ว่าไม่เจอนะครับไม่รู้ไปเก็บไว้ไหนซีซ่าก็เฮ้ลูกพี่ถ้างั้นเอาของผมไปยืมก่อนก็ได้นะซีซ่าก็เลยเอาปืนเก็บเสียงให้กับ CJ นั่นเองนะครับ และหลังจากได้อาวุธแล้วครับเราก็ไปที่ขับของเจสซี่เลยนะครับแต่เจอบริการที่ไม่ให้เราเข้าไปด้านในนั่นเองครับ CJ ก็ต้องขึ้นไปบนดาดฟ้านะครับเพื่อจะแอบเข้าไปด้านในนะพอเรามาถึงแล้วครับเราก็ต้องแอบย่องเข้าไปหาเจ้าเจสซี่นั่นเองครับแต่ว่าไม่ต้องย่องก็ได้นะครับเหมือนจะมีคนเห็นเต็มเลยนะครับ พอเราไปถึงนะเจ้าเจสซี่ครับก็ถามเฮ้ยว่ายังไงเพื่อนฉันไม่ได้นัดนายนี่แต่ถ้าว่า CJ นะครับถือปืนออกมาขู่เจสซี่นะบอกว่าเฮ้เจสซี่ส่งโทรศัพท์มือถือเครื่องนั้นมาฉันจะคุยกับคนในสายและเจสซี่ก็สั่งให้ลูกน้องจัดการ CJ ตอนช่วงชุลมุนนั่นเองนะครับเจสซี่ก็วิ่งหนีไปก่อนครับฉากนี้เราก็สวมวิญญาณเป็น hitman เลยนะครับก็จัดการพวกลูกน้องของเจสซี่ไปนะครับแล้วก็วิ่งออกไปด้านนอกแล้วก็ขับรถตามเจสซี่ไปนั่นเองครับและวิธีการจัดการเจสซี่นะครับมีข้อห้ามด้วยนะครับก็คือเราห้ามยิง RPG ใส่รถของเจสซี่นะครับถ้าสมมติว่าเจสซี่ระเบิดในรถนะครับโทรศัพท์มันก็จะพังด้วยนั่นเองครับเราต้องใจเย็นๆให้เจสซี่วิ่งลงมาจากรถก่อนแล้วก็ค่อยจัดการนั่นเองครับพอเราจัดการได้แล้วเราก็รับสายนะครับและเราก็จะได้รู้จุดนัดพบของแก๊ง Local Syndicate กับแก๊งบัลลักนั่นเองครับว่าจะไปนัดกันที่ไหนนั่นเองครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับคลิป นี้ครับส่วน
Nah, man, I got it covered.
คลิปหน้านะครับเดี๋ยวเราจะไปจุดนัดพบที่2แก๊งนี้นัดกันนะครับบอกได้เลยว่ามันมากๆครับบู๊ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับฝากกดไลค์ให้ช่อง JOETHz ด้วยแล้วกันครับเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับผม ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง JOETHz ด้วยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะจากช่อง JOETHz นะก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับสวัสดีครับผม